นี่นะพาเจมาโดน
โอ้โห
ปากยู่ไปเลยจ้ะ หล่อแล้วนะ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เจมบอกว่าเบื่อเท็กซัสและอยากข้างทางว่างจัดให้ กับอุ๊บเมื่อวาน เอาอยู่ไหน อยู่แล้วเหมือนกันอยู่แล้วเหมือนกัน ที่เดิมกูเลย ไอ้ โอ้ยใหญ่หลุด อีกแล้วเจอรี่ดูมา
นี่ปลาแดกกับ
เจอรี่มา ก็สวัสดีนะครับนานาสายตกทุกท่านก็อยู่กับผม BEER FISHING RELAX นะครับผม ก็วันนี้พาน้องเจมมาเลาะป่าข้างทางนะครับแถวหนองจอก เนี่ยเพิ่งจอดรถมันเอาเลยอ่ะกัดแล้วด้วยนั่นไงบินมาเลย นั่นไง นั่นไงบินมาเลย อ้าวเข้านาเขาไปเลย อดเลยอดได้เลยอดได้แต้มเลยว้าย <laughs> โอ้นี่มีช็อตเลยนะครับโอ้โหวัดปลาหลุดเข้านาเขาไปแล้วครับ
ตัวใหญ่ด้วย
เออดิ ก็เดี๋ยวไปเจอในคลิปนะครับว่าจะมีแต้ม มากันมากน้อยแค่ไหนโอเคครับ เซต คัน Ryujin Forrest ลอก Daiwa Fuego สาย Duraking Warrior นะครับ PE 1.5 แล้วก็ Shock 28 ปอนด์นะครับของ Evolution Duraking เหมือนกันก็ใช้เป็น หนูยางเจอรี่ มา เจมบอกว่ากัดยับเลย กัดดีเลย
กูแต่ตัวแรกกับปากหินกูเลย แม่งเอาเต็มที่เลยอ่ะ
เห็นเลยอ่ะ
เขาอันกู ไม่หลุดได้ไงหลุดเขาทุ่งนา นี่แม่งกัดกลาง
เหยื่อหายไป3ตัวเมื่อวานอ่ะ
ทำไม
ฮะ
ขาด
ขาดหมด เฮ้ยเดี๋ยวก็หล่นหรอก นี่คือต้องการจะรอดเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ป่วย ไม่ลงน้ำสักแอะ ผมเนี่ยแม่งหน้ามีจะโดนชิบหาย
มีเพราะว่ามีอยู่
โอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะ โอ้โห แล้วว่าทำไมมันแปลกๆว่า
ถ้ามาตรงเลยนะ
เออ
เขาเรียกว่าแก้แล้ว เฮ้ยหน้ากัดที่หาย นั่นไง
ไม่โดน
ดีนะหลบ เดี๋ยวซ้ำให้น้อง
ไอ้เหี้ยมันยากเลยแล้วก่อนจะตีเข้าอ่ะ โอ้ยได้ยินเสียงคันวะ ตบ โอ้ยต้องกระตุกให้มันด้วย ลุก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 
ส่งได้นะปลาที่เนี่ยส่งได้
เฮ้ยมันไม่ค่อยขายใช่ป่ะ แล้วกูก็จะไปไม่ถึงไอ้เว
นั่นไง โอ้ยใหญ่
โอ้หลุด
หลุด เอ้ย โอ้ย เอ้ยไม่หลุด
เฮ้ย
เดินลงเดินลงเดินลง
ไม่ลงครับไม่ลงครับ
เอ้ย
นี่ เอาจนได้
สวยงามสวยงามนี่พาเจมาโดน
โอ้ โห
โอ้ยปากยู่ไปเลยจ้ะ หล่อแล้วนะ
นี่รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เจมบอกว่าเบื่อเท็กซัสและอยากข้างทางว่างจัดให้ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องแล้วก็เข้าถังอ่ะ
เข้าดิครับ
โอเคจัดไป
ให้ น้ายืนฝั่งไหน
เอาฝั่งนี้ดีกว่า
นะ
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ค่อยซีเรียสอะครับฝั่งนี้ไม่กัดกลางคลองเลยอะ เราไม่ซีเรียสถึงนู่นอะ ตัด3 ทีได้1ตัว
กูไม่ได้เข้าข้างไม่ต้องอะไรหรอกเราคุยกันได้ โทรปุ๊บกูก็บอก
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปกดทำไม
เอ้าไม่หลุด
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่กด
ตัวที่สองถ่ายรูปเองนะ
อุ้ยได้
ขอเตือน
อุ้ยดูปลาดูดมาเอ้ยปลากบดูดมา
<laughs> หนูหนูหนู
ตาแดงแป๋
เหี้ย3 แต้มแล้ว หน้าท่อใช่ไหม อ้าวลงดิลงดิโอ้โห
ของที่ว่าขี้เกียจอะ ยังไม่อยากลง รู้ว่ามันกันยังไงใต้น้ำ ตึก
เจมปลาบินนะครับ
ก็บ้าเหมือนกัน
แต่ตัวนี้ดาบยังวะ
ไหนไม่ดับ
ดูหลังมันดาบ อีกแล้วเจอรี่ดูดม้า
นี่ตาแดงกำ
เจอรี่หน่อย <laughs> มนดำมนดำ
บังตามันอยู่มั้ง
คนละเหลี่ยมเลยเนี่ย กัดไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้เจมโดนอีก
ไอ้เหี้ย
ผมกูกัดไม่โดนเอ้า
เหี้ยหลุด
ไม่รูด
โอ้
สายดีครับสายดี
ไอ้กูหักคอ ไอ้สัตว์เสียงนักกักเลย
เนี่ยใช้มันเนี่ยพี่ตะคุบเมื่อวาน นั่นไง อยู่แล้วเหมือนกันอยู่แล้วเหมือนกัน ที่เดิมกูเลย ไอ้ ไม่รู้
ไหน เดี๋ยวเราคุบให้
เอ้าไม่หลุดวันนี้ไม่หลุดเว้ย
โอ้ยดู
แต่คนละไซส์ครับคนละไซส์ อย่างนั้นเราก็รอดนะตรงเนี้ย
นายเห็นผมสับวะ เชี่ย
โอ้ยแม่งกัดกลืนเลยนะ
อุ้ยของผมเห็นไหมกัดใต้น้ำ
นี่ครับรอดคู่เลยหมายเดียว หลุมเดียวกัน
นี่
เราไม่นับไซส์แล้วครับวันนี้ขอให้แม่งกัด แต่ตัวแม่งดำปีเลยว่ะ
เชี่ยกัดใต้น้ำไอ้สัตว์
ถ่ายรูปนะครับตัวนี้สองตัวนี้
มาเราสลับกันถ่าย
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อน ตั้งกล้องไว้เจม เดี๋ยว โอ้โห ตีกันดีเลยนะ นี่ล่ะโคตรกล้า
รู้แต่ตีกระดิ่งมันกัดดี แต่ไซส์เนี้ย
<laughs> ปล่อยไหม
ปล่อยดิ
ไป
ถ่ายรูปก่อน ให้เหี้ยไว้กระเด็นสั้น
<laughs> นี่ครั้งแรกเลยวะเนี่ย ครั้งแรกเลยวะเนี่ย
นั่นไง
ปลาช่อนกัดกระดี่
พูดหลายรอบแล้ว
เหรอ เชี่ยไม่อยู่ได้ไงวะ กระโดดวัดเลยนะน่ะ ก็ผมประกอบการวันนี้นะครับ ผมได้มาหนึ่งนะ ของเจม ได้เท่าไหร่วะ5หรือ6 5ตัว6ตัวดิตัวเล็กด้วย6ตัวได้จากกระดี่มาเฉยเลย ก็ ประมาณนี้ครับผมพอดี ผมต้องออกมาลองกล้องนะพอดีทางศูนย์ให้มาลอง ว่ามันจะเกิดอาการค้างอีกไหม เกิดไฟล์เสียอีกไหมก็นั่นแหละไม่ได้ตั้งใจตีหรอกเอาแต้มเดียวพอ เจมเขาอยากแบบนะ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนี่ยิ้มเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก็จะล็อกกันกลับแล้วนะครับถ้าเจอแวะอาจจะมีรูปปิดท้ายนะเพราะว่าแบตผมก็จะหมดแล้วแหละ โอเคครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง Beer Fishing Relax ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ